ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ จะเป็นผู้ชีน้ำและเพราะว่าสายยางแล้วก็สายน้ำแล้วก็ขาดแล้วก็แต่ว่าประมาณแก้วมาปะแบบน้ำมีป่าห่วงผู้ใหญ่นะคะ ก็เล่นน้ำให้คึกคักสนุกสนานกันเลยนะคะวันนี้วันสงกรานต์เป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็คือว่าทราบไหมน่าจะทราบเหมือนกันแหละเพราะว่าวันนี้มุกไปเล่นน้ำเล่นสงกรานต์แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าประทับใจมากขึ้นแล้วสุขสันต์บรรดาสงกรานต์นะคะสุขสันต์งานประเพณีต่างๆ จะบอกว่าประเพณีสงกรานต์ได้อย่างไรนะคะเพราะว่าด้วย ซึ่งต่อกันมานะคะสุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้ประทับใจสงกรานต์บ้านเราอยู่นี้นะคะอยู่ดีมีสุขด้วยนะคะ ซึ่งไว้เป็นสุขของเราด้วยนะคะ ก็คือเป็นสุขสารของเราบันดาลขอให้จริงๆ ก็คือว่าสงกรานต์และบ้านเราขอให้สุขีทุกท่านสาธุขอให้หนูและจ้าสุขสันต์วันสงกรานต์ของเราด้วยนะคะ ทุกท่านไหนนะคะ ก็คือสงกรานต์แล้วก็เล่นน้ำให้สนุกๆให้จัดเต็มเลยนะคะ ที่เดียวก็คือว่าเขาจะไปภาพของเราสุขสันต์ว่าสุขสันต์วันสงกรานต์ปีนี้สุขสันต์วันสงกรานต์ปีนี้ขอไปได้ฝันได้อะไรไปดูกันได้ค่ะ
ช้างควันเอ้ยมันเปิ่นสถานท้อถอย ชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ เอ้ามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินกลายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเยจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับสุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ ซึ่งบอกว่าวันสงกรานต์ได้แล้วนะคะคือว่าขอให้โชคดีมีแห่ร่ำรวยนะคะ ก็คือสุขสันต์วันสงกรานต์ประทับใจว่ามันเป็นของเราจริงๆไหมและจริงๆของเราตัวสำลิดได้นะคะ ก็คือว่าสงกรานต์ประทับใจก็คือขอให้บรรดาแฟนๆโชคดีโชคดีทุกท่านนะคะสงกรานต์ขอให้สาธุนะคะ ก็คือว่าสู่ความหมายได้อะไรนะคะ ประสบความสำเร็จด้วยใช่ไหมคือว่าจำเป็นน่าจำเป็นแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าความสำเร็จนะคะ ด้วยจ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะสู่ช่องนะคะ ให้กำลังใจขอบเดติดตามกดไลค์กดเริ่มนะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะ ซึ่งขอให้พี่หนุ่มพี่อย่างนี้นะคะและสงกรานต์ของเราจะได้สงกรานต์ทุกวันดูแหละนะคะ ทุกเดือนทุกปีทุกวันไปทุกปีนะคะ ก็คือว่าสิบสามสิบสี่สิบห้าเมษายนเพราะว่าบรรดาเขาคือว่า ประสบความสำเร็จนะคะอยากจะ ด้วยนะคะ ก็คือว่าตั้งใจว่าจัดหนักให้เต็มๆสนุกสนุกให้หนักๆเลยนะคะ คือขายให้เล่นน้ำเลยค่ะสำหรับที่นี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย